วันนี้จะพามารู้จักครอบครัวดวงดาวในระบบสุริยะของพวกเรา มีดาวอะไรบ้างไปดูกันเลย ซันหรือพระอาทิตย์ดวงโตๆส่องแสงสว่างให้ทุกดวงดาว หนูชื่อเมอร์คิวรีหรือดาวพุธอยู่ใกล้พระอาทิตย์ที่สุด ตัวเล็กจิ๋วและวิ่งเร็วที่สุดเลย หนูชื่อวีนัสหรือดาวศุกร์สว่างไสวและร้อนที่สุดเพราะชั้นบรรยากาศของหนูอบอ้าว หนูชื่อเอิร์ธหรือโลก บ้านของมนุษย์ที่มีน้ำ ทะเล และต้นไม้เขียวๆ หนูชื่อ
Mars.
หรือดาวอังคารเป็นดาวแดง นักสำรวจชอบมาเยี่ยมบ่อยๆ หนูชื่อจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสบดี หนูตัวใหญ่ที่สุดในหมู่พวกเรามีพายุหมุนลูกมหึมาด้วย หนูชื่อแซทาเทิร์นหรือดาวเสาร์ ดูวงแหวนของหนูสิ สวยใช่ไหมล่ะ หนูชื่อยูเรนัส ชอบหมุนเอียงๆ ไม่เหมือนใคร หนูชื่อ
Neptune.
อยู่ไกลสุด อากาศเย็นจับใจเลย ทุกวันดาวน้อยใหญ่จะหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์อย่างเป็นระเบียบ พวกเขาไม่เคยชนกันเลย เพราะพระอาทิตย์คอยบอกทางด้วยแสงสว่าง